ช่วงโคตรคอร์ด อี พี นี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับ อี พี นี้เราโพสต์รูปภาพนี้ไปไปดูรูปภาพกันครับ ถามว่าคอร์ดเราเนี้ยมันอยู่ในคีย์อะไรนะครับ มีติด sharp ที่คีย์ signature อยู่หนึ่ง sharp นะครับ คือตัวฟา sharp ใช่ไหมไปดูทีละ beat ก่อนดีกว่า เช็คก่อนเนาะ มันคือคอร์ดอะไรบ้าง beat ที่หนึ่งนะครับ เฉลยไว้เลย คีย์อ่าคอร์ด G major นะครับ beat ที่สองคอร์ด C major beat ที่สามคอร์ด F major นะครับ มีตัวฟา sharp แต่ว่ามีเครื่องหมาย natural แก้ sharp ไปนะครับ เนาะเป็นฟาลาโดใช่ไหม beat ที่สี่ เป็นคอร์ด D minor นะครับ ตัวฟานะครับ จากติด sharp ที่ key signature ก็โดนแก้เป็น natural เป็นฟาธรรมดาเหมือนกันนะครับ เป็น D minor มันคือคอร์ดในคีย์ คีย์ C major นั่นเองนะครับผมเนาะก็เวลาเจอโน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าเพิ่ง ไปตีความว่ามันคือเพลงในคีย์นี้คีย์เดียว อันเนี้ยผมเอาเอายกตัวอย่างมาให้ให้เราได้สัมผัสประสบการณ์คือ อย่างในเพลงจริงเนี่ยมีหนึ่ง sharp เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นคีย์ G เสมอไปเนาะมันอาจจะเป็นคีย์อื่นก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ลองบรรเลงลองเล่นออกมาดูอะแล้วใช้หูเราฟังดูด้วย ว่าจริงๆแล้วคอร์ดที่เป็นโทนิกอะมันอยู่คอร์ดไหนนะครับ ทางเดินคอร์ดเป็นยังไงก่อน มันอาจจะ มีหนึ่ง sharp อาจจะเป็นคีย์ G major ก็ได้ แต่ว่า หลายครั้งที่เราเจอก็อาจจะไม่ใช่นะครับ ต้องใช้หูเรา ในการฟัง เป็นเรื่องการใช้ sense ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ในดนตรีอาจจะไม่ต้องปวดหัวเกี่ยวกับ การใช้ทฤษฎีมาตี แยกโจทย์อะไรเยอะแยะนะครับ ลองดูทุกคนทำกันได้อยู่แล้วเนาะคราวหน้าจะเป็นโคตรคอร์ดแบบไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ